พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เป็นหนึ่งในพระเครื่องที่มีความนิยมสูงสุด และยกย่องให้เป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง ด้วยความงดงามสง่าผ่าเผยขององค์พระ และความสมบูรณ์สมส่วนขององค์ประกอบศิลป์ทั้งหมด พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ สร้างโดยสมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมวรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร โดยมีการแบ่งยุคการสร้างออกเป็นสามยุคหลักได้แก่ ยุคต้น ยุคกลาง และยุคปลาย ราคาและคุณค่าของพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่มีราคาที่หลากหลาย ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์และความหายากขององค์พระ โดยสามารถแบ่งออกเป็นหลายระดับราคาได้แก่ หนึ่ง พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ที่มีสภาพสมบูรณ์และหายากที่สุด อาจมีราคาสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท สอง พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่